สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆเลยนะคะ สงสัยซะแล้วค่ะว่าทนายสองคนผัวเมียเนี้ยนอกจากอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งแล้วอ่านภาษาไทยก็ไม่ค่อยแตกนะคะดิฉันเอาช่องยานยันเข่าเข้าไปเม้นเขาอ่านดิฉันว่าคุณยวนยาเหลมันอ่านยังไงวะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าดิฉันถามอะไร
เออ
แต่ทีนี้มันก็มีอันหนึ่งที่ เขาก็คงไม่กล้าพูด เพราะว่าจริงๆแล้วคำที่เขาพูดนี่ สามารถเอาผิดได้ด้วยเหรอเขาก็ยังสงต้องสงสัยอยู่แล้วก็
อะไรอืมอะไร
เพราะว่าสิ่งที่บอกเขาพูดคำหยาบนี่แหละเออมันเป็นดูดู
อืม
ไม่มันเป็นดูมีดูมี
มันเป็นดูหมิ่นสิบห้ากรัมหรือเปล่าจริงๆทนายที่แต่งตั้งมาเขาพร้อมมาสู้เลยว่ามันไม่ใช่สิบห้ากรัมนั่นคือสิ่งที่เขาอยากต่อสู้ล่ะ
อืม
คือถ้ามันผิดมึงกูจะผิดแค่กรัมเดียวอะไรเงี้ยแล้วทำไมมันถึงฟ้องว่ากูจะฟ้องกลับมึงเออ
อืม
เนี่ยทำไมเราต้องพูดไงทนายโชคเชื่อว่ามันเป็นสิบห้ากรัมแล้วบรรยายฟ้องมาอย่างดีอย่างละเอียดด้วย
ใช่ แล้วทีนี้เขารับเขารับสารภาพนี้ไม่มี
เออ คุณไปรับสารภาพสิบห้าคุณไปรับสารภาพตามฟ้องโจทก์อ่ะ
เดี๋ยวนะคะ คุณกำลังแย้งพี่ชายคุณอย่างหนักหน่วงเพราะว่าคุณบอกว่าทนายโชคเนี่ยรู้ว่ามันเป็นสิบห้ากรรมบรรยายฟ้องไปอย่างดีสิบห้ากรรม แต่คุณไปฟังพี่ชายคุณพูดหรือยัง พี่ชายคุณบอกว่าพวกทนายความเนี่ยเจ้าเล่ห์รู้อยู่แล้วว่ามันแค่กรรมเดียวแต่บรรยายฟ้องให้เยอะๆ คือ เท่าที่อุทัยพูดอุทัยพูดบอกว่าโชคน่ะรู้อยู่แก่ใจว่ามันแค่กรรมเดียว แต่บรรยายฟ้องให้เยอะๆเยอะๆเยอะๆเพื่อที่ให้มันดูน่ากลัวให้มันดูบาละหึ่ม ไอ้คนถูกฟ้องอาจจะคิดว่าเฮ้ยโอ้โหเยอะนะเนี่ย ถ้าเจอหมดถ้าจะไม่ไหวอุ้ยไกลเกลี่ยดีกว่าอุ้ยยอมดีกว่าอุ้ยกระเช้าดีกว่าอุ้ยขอโทษดีกว่าอะไรแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่อุทัยพยายามพูดนะคะว่ามันกรรมเดียว แต่ดิฉันก็ค้านอุทัยนิดนึงว่าไม่ใช่ว่าในไลฟ์หนึ่งเนี่ย แล้วมีการหมิ่นหลายครั้งจะเป็นแค่กรรมเดียวนะคะมันแล้วแต่เพราะว่าต่างกรรมต่างวาระไอ้คำว่าวาระน่ะ นาทีผิดกันก็คนละวาระแล้วจริงไหมคะถ้าว่ากันตามกฎหมายแต่ที่ว่ากรรมเดียวนี้มันคืออะไร มันมีอันนึงที่โชคแล้วก็เอาชัดๆรวยอืมเอาชัดๆโชครวย อันนั้นแหละค่ะที่ว่ากรรมเดียวคือจริงๆมันอันนั้นผิดอันเดียวที่ระบุ คือแจกรวยให้โชคว่างั้น กูนี่รอ รอกระดก รอกระดกยังไม่เป็นไรนะคะถ้ายอกระดกนี่มันหยกกะ ที่เขาว่ากรรมเดียวที่เรามีความคิดว่าน่าจะผิดแค่กรรมเดียวดิฉันเองดิฉันฟังทั้งหมดแล้วดิฉัน ได้อ่านบรรยายฟ้องของโชคแล้วก็มองว่ามันมีอยู่อันเดียวที่มันติดอันอื่นเนี่ยเขาก็พูด คือเขาไม่ได้ด่าโชคแต่เขาก็พูดไปมันมีคำหยาบแต่ไม่ได้เป็นคำด่าที่ด่าโชคมีแจกหวยให้โชคอยู่คำเดียวนั่นคือกรรมเดียวนะคะทีนี้อย่างนี้ อุทัยเนี่ยเป็นคนบอกว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยมันทำในไลฟ์เดียวมันก็เป็นกรรมเดียวแต่โชคเนี่ยบรรยายฟ้องแบบทนายเจ้าเล่ห์อันนี้อุทัยเป็นคนพูดนะคะ อุทัยเป็นคนพูดแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาเตรียมจะมาสู้ว่าเป็นแค่กรรมเดียว เรื่องอย่างอื่นคุณไม่รู้บอกว่าไม่รู้เราไม่ได้นั่งไปด้วยแต่เรื่องอย่างเงี้ยเรื่องในใจของฝ่ายตรงข้ามเขาเตรียมอะไรมาสู้รู้ดีจังเลย
มูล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 คดีสามกรรมนี่ไม่น่าจะใช่นะครับผม
อืม ไหน
คุณยวนยาเล
เขาว่ายังไง
ครับ
สามกรรมไม่น่าจะใช่นะครับผมคุณยวนยาเลชื่อที่ฉันเห็นชัดๆกับยานยันเข่า <laughs> อันนี้ดิฉันเข้าไปเมนแล้วนกก็เฟอะฟ้ามากไม่น่าจะใช่นะครับคุณยวนยาเล <laughs> ยวนยาเล ยวนแล้วมายวนยาเล หัวใจว่าเวไม่รู้จะเฮไปหาใคร <laughs> ยันยันเข่าค่ะไม่ใช่ยวนยาเล แต่สามกรรมเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะบอกว่ามันใช่เพราะอะไรพวกคุณสองคนผัวเมียเถียงหัวชนฝาโดยเฉพาะนางนงโดยเฉพาะนางนงไปฟังต่อค่ะ
อ่า ก็คือเราฟ้องไปสิบห้ากรรม บางทีก็จะมีทนายบางคนก็จะบอกว่ามันอาจจะมันอาจจะไม่ผิดแต่ว่ามันต้องดูเนื้อหาสาระในแต่ละกรรมที่เขาบรรยายฟ้องด้วย แล้วเวลาสืบก็ต้องสืบอย่างนั้นด้วย แต่ในคดีนี้เนี่ยเขารับสารภาพ
ใครใครเราป้าโบราณใช่โบราณเข้ามานะเรา
อ๋อเขาว่ายังไงอะน้องยังไม่ได้ฟังเลย
ก็บอกว่าเรารู้ว่า เรารู้ว่ามีกี่กรรม ซึ่งเราไม่ได้รู้ <laughs> ถ้าเราจะรู้เราจะจะ
อะไรเรารู้เรารู้ยังไง
รู้ว่า อ่าพี่อุทัยไต่ไต่สวนมูลฟ้องสามกรรม
อ๋อเหรอ
คุณรู้ได้ยังไงว่าไต่สวนสามกรรม
เอาพี่อุทัยอาจจะพูดก็ได้ อันนี้หนูไม่รู้หรอก พี่อุทัยอาจจะไต่สวนสามกรรม
แต่จะบอกว่าเจ้ารู้
คอยบ่ฮู้
ใครว่าฮู้ความจำเสื่อมนะคะนางนงคุณนี่ความจำเสื่อมนะคะแล้วยังหัวดื้อหัวรั้นนะจำวันที่ออกจากศาลนะคะวันไต่สวนมูลฟ้องแล้วพอกลับไปวันที่อุทัยพอออกมาแล้วบอกว่าคดีนี้ถ้าแพ้จะเอาหัวไปมุดที่หมาตายเนี่ยนะคะ แล้วก็กลับไปบ้านไอ้ขาหมูก็มีหมูหงหมูหันไปกินปลาไปกินหมูหันที่มีอิสระไปตกปลาจำตอนนั้นได้ไหมคะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวดิฉันจะฟื้นความจำให้ใครเบอร์ฮูดูกันซิว่าใครตอแหลใครความจำเสื่อมใครไม่ยอมรับความจริงใครหัวดื้อ
อนุญาตเลย
ระวังนะ
โดนยึดแน่เลยใช่ไหม
ใบอนุญาตตลอดชีพด้วยนะ
มันให้มันให้มันให้ดูอยู่
ไม่จะ
มาถึงก็แซวพี่มาถึงก็แซวพี่ชายเลย
เอฟ ซี เป็นห่วงใช่ไหมอ่า
มา
เอฟ ซี เป็นห่วงใช่ไหม
มา
ไม่ก็พี่อุทัยพูดเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมีช่องหนึ่งเขากำลังเอาไปพูดอยู่ไงว่าพี่อุทัยเนี่ยเอ่อท้าเลยนะ
อ๋อ ใช่ค่ะ แกบอกว่าถ้าแกทำไม่ชนะแกจะเอาหัวไปมุดตูดหมาเลย
มีอะไร
เฮ้ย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 
เอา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 
อะไรวะ
โอ้ยอะไรของเขานี่อะไรของเขานี่อะไรของเขานี่โอ้
ตัวเลย
ยอะไรของเขานี่อะไรของเขานี่
โอ้
แม่นอีหยังของเจ้านี่
เลยทีเดียว
อะไรเนี่ย
สองโลน่าได้
อะไรเนี่ย
สองโลพอแล้วทีเดียวแค่ก่อนเลยอีกละอีกละ
ของอิสระของอิสระ อิสระจะนอนที่นี่ยาปลูกเสกทั้งนั้นเลยในกระปุกนั่นน่ะ
เปิดอ่ะ
นี่นะคะบรรยากาศตอนนี้กำลังสัมภาษณ์กันทำคลิปนะคะ หลังบ้านก็ ขอลงให้ดูบรรยากาศตอนนี้สั้นๆตอนนี้นะคะเย็นนี้ก็น่าจะกินกุ้งย่างปาร์ตี้กันนะคะ
มีแต่ถามว่าจะเจ๊เงินได้บาท
อัปโหลดให้ดูพอได้หายคิดถึงกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ชัดเจนไหมคะใครเอ่ย คุณเองในวันนั้นคุณยังบอกอ้าวทำไมล่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการพูดกันว่าอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่อุทัยพูดเองว่านำสืบไปแค่สามกรรมนำสืบสามกรรม ศาลประทับรับฟ้องก็ประทับรับฟ้องสามกรรมตามที่สืบจริงไหมคะ จริงไหม ทีนี้ถ้ามี ประทับรับฟ้องไปสามกรรมตามที่สืบ ถึงเวลาไอ้คำฟ้องถึงแม้จะคำฟ้องสิบห้ากรรมนะคะ ถึงแม้จะคำฟ้องสิบห้ากรรมแต่เหมือนกับว่ามีมูลแค่สามกรรม เพราะว่านำสืบแค่สามกรรม ถึงเวลาจะมาลงโทษจะพิพากษาเนี่ยจะพิพากษาเกินที่ฟ้องที่มีมูลไม่ได้นะคะ มันไม่ได้ค่ะมันมีเยอะแยะคดีไป มีนำสืบสมมุติว่ามีอยู่สี่กรรมมีคดีทนายตั้มคดีหนึ่ง จัดไปสี่กรรมแต่ได้แค่สองกรรมอีกสองกรรมศาลบอกเลยไม่มีมูลอันนี้นะคะ มีแต่มูลแค่สองกรรมพอถึงเวลาสืบพิจารณาก็อย่างนี้พอมีความผิดลงมีความผิดจริงก็มันก็จะแค่สองกรรมไอ้สองกรรมที่ไม่เข้าเป้ามันก็ไม่ได้มีความผิดเพราะถือว่าไม่ได้สืบศาลจะไปตัดสินว่าให้ผิดทั้งสี่กรรมไม่ได้เพราะสืบมันมีมูลแค่สองกรรมอันนี้นำสืบสามกรรม มันก็ควรจะมีมูลแค่สามกรรมจริงไหมคะดิฉันไม่รู้นะไม่ได้จบนงจบเนไม่ได้เป็นอะไรอย่างพวกคุณที่เป็นนักกฎหมายอะไรทั้งหลาย แต่ดิฉันไม่ได้บอกว่าเอาไต่สวนมูลฟ้องมาเป็นคำพิพากษานะคะ แต่ถ้าไต่สวนมูลฟ้องรับมีมูลสามกรรมถึงเวลาพิพากษาจะพิพากษาว่าผิดสิบห้ากรรมมันไม่ได้ มันไม่ได้ค่ะ มันต้องพิพากษา จะตัดสินได้ก็เฉพาะตามคำฟ้องเท่านั้นตามที่ มีข้อกล่าวหามานี่คือผิดสามกรรมมันก็ต้องสามกรรมสิ จริงหรือเปล่าและไอ้สามกรรมเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะผิดทั้งหมดหรือเปล่านะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไม่ไม่ได้สืบกรรม คือยังไม่ได้มีการสืบกันอย่างมากก็คือสามกรรม แต่อุทัยบอกกรรมเดียวอุทัยเป็นคนพูดนะคะเรื่องกรรมเดียวน่ะ นั่นคืออุทัยเข้าไปในศาลอุทัยอาจจะรู้ว่านี่มันคือ ศาล ออกคำพิพากษามาว่าเป็นมีความผิดกรรมเดียวเดี๋ยวไว้ไปรอดูก็ได้ค่ะแต่ดิฉันจะมาแก้ตรงที่ว่าพวกคุณเนี่ยบอกว่าคุณไม่เคยรู้คอยบู๊คอยบู๊ อุ้ยอยากด่าจังเลยอยากจิกเรียกอี แล้วนั่นใครไอ้ที่ไปยืนโผล่เป็นอ่ะทำไมล่ะไม่รู้เหรอหรือความจำเสื่อม
สรุปแล้วทนายโชคก็บอกว่ากรรมละสองหมื่นพี่อุทัยเป็นคนขึ้นศาลเราไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าถ้าศาลสั่งมีมูลสามกรรมก็เรื่องของศาลสิไม่ไม่เกี่ยวกัน
ใช่ ไม่น่าจะ
ก็ถ้าถ้าถ้าศาลสั่งมีมูลสามกรรมคุณก็รับสารภาพสามกรรมก็แค่นั้นใช่ไหมพี่นพ
ไม่ไม่ใช่
เอาตอนนั้นน่ะอ่าในตอนนั้นเนี่ย
ศาลสั่งมีมูลนี่มีสามกรรมแต่ศาลไม่ได้สั่งวินิจฉัยว่าคดีนี้มีความผิดสามกรรม
นบเถียงเครียดมากเลยนะถ้าสั่งมีมูลสามกรรมเวลาจะวินิจฉัย ตอนที่สืบแล้วเนี่ย ไม่สามารถจะลงโทษได้มากกว่าสามกรรมนะคะถ้ามีมูลแค่สามกรรมอย่างมากก็ต้องโดนทั้งสามกรรมเท่านั้นเองอาจจะน้อยกรรมกว่าด้วยซ้ำถ้าสืบกันแล้วพบว่าไม่เป็นความผิด มีอย่างที่ไหนคะศาลสั่งมีมูลสามกรรมพอถึงเวลาลงโทษลงโทษสิบห้ากรรมนบไปเอามาจากไหนนบอย่าลืมว่าคราวก่อนเรื่องมาตราแปดของการ ไอ้นั่นการเล่นพนันนบก็มั่วไปรอบนึงแล้วนะ ยังไม่ได้ออกมาขอโทษเลยว่าผมมั่วนี่มาทำเสียแข็งอีก
แค่นั้นแหละไม่
อ่าไม่รู้ล่ะสรุปแล้วนี่คือความคิดเห็น
ไม่ต้องต้องไม่ใช่ไม่รู้เพราะว่าจริงๆแล้วไต่สวนมูลฟ้องเอาไปเป็นคำพิพากษาได้ไหมผมถามแค่นี้แหละมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็มีถามนักกฎหมายคนไหนก็ได้ว่าในชั้นไต่สวนมูลฟ้องใช้เป็นคำพิพากษาได้ไหมมันใช้ไม่ได้ มันเป็นเพียงแต่ว่าข้อดีนี้มีมูลที่จะนำมาพิจารณาว่าเขากระทำผิดจริงหรือไม่ แล้วก็ให้ต่อสู้คดีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์หรือแสดงความผิดออกมาเท่านั้นเองเพื่อให้ศาลวินิจฉัย
อืม อืม
ไม่ได้บอกว่าเป็นวินิจฉัยว่าต้องทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้นั่นไม่ใช่มันมันผิดหลักข้อกฎหมายเพราะว่าไต่สวนมูลฟ้องเพียงว่าให้ประทับรับฟ้องเท่านั้นเองไม่
อืม
ไต่สวนมูลฟ้องนะคะ มี รับมีมูลสามกรรม ถ้าเวลาจะสืบพอถึงเวลาสืบ มันก็ต้องสืบแค่สามกรรมตามที่มีมูลจริงไหมคะถ้าสืบแค่สามกรรมตามที่มีมูลจะพิพากษาว่ามีความผิดสิบห้ากรรมได้เหรอนบ ไปเอามาจากไหน สอบเนไม่ผ่านเพราะแบบนี้หรือเปล่านบ ไต่สวนมูลฟ้องรับมีมูลสามกรรมเวลาพิพากษาไม่สามารถจะพิพากษาเกินกว่าที่ฟ้องได้ ไอ้ที่ฟ้องมาสิบห้ากรรม มีมูลแค่สามกรรมเวลาสืบมันก็ต้องสืบแค่สามกรรมสืบสามกรรมแล้วจะบอกว่าจำเลยผิดสิบห้ากรรมไม่ได้ค่ะ ไปถามใครที่ไหนก็ได้ เป็นแค่นักรังสีกระจอกกระจอกหิวๆอย่างดิฉันเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้ เอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆมีคนไปแจ้งความ ไอ้นี่ตบผม เสร็จแล้วตำรวจจะจับบอกว่ามึงตบมึงถีบเขาด้วยไม่ได้ค่ะ ตบคือตบไปฟ้องว่าแค่ตบ แต่จะมาลงโทษว่าถีบด้วยเนี่ยไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้ไม่ได้แจ้งความไว้ มันสืบไปต้องยกเว้นว่าจะมี การแจ้งเพิ่มหรืออะไรแต่นี่ชัดๆนะคะเท่าที่ดิฉันรู้ศาลไม่มีอำนาจจะพิพากษาเกินคำที่ฟ้อง ไม่มีอำนาจที่จะรับฟังรับพิจารณาตรงนั้นนะคะ ไม่ใช่เอาตามใบที่ยื่นขอไต่สวนมูลฟ้องนะคะ ยื่นขอไต่สวนมูลฟ้องมาสิบห้าเข้าไปสามเวลาสืบก็ต้องสืบแค่สามที่เข้าไป อันอื่นเอามาสืบไม่ได้ ดิฉันเป็นคนธรรมดาดิฉันเข้าใจแบบนี้นะคะ เคยมีคดีทนายตั้มอย่างเงี้ย ยื่นไปสี่เข้าสองอีกสองอันเอาไปสืบไปได้พอจะสืบศาลก็บอกมับตับตับไม่เกี่ยวอันนี้ตกไปแล้วไม่มีมูล ได้แค่สองอันนี้ ถ้าสืบแค่สองอันนี้ ถึงเวลาศาลจะไปพิพากษาว่าผิดสี่กรรมก็ไม่ได้ ต้องพิพากษาเฉพาะไอ้สองกรรมที่สืบกันค่ะจริงไหม เสียงแข็งเลยนบอ่ะหรือหรือหรือโมโหว่าปกติตัวเองก็แพ้เมียอยู่แล้ว นี่ยังมาแพ้ยายวนยาเหลอีกนะ <laughs> ใครหน้าหรือยังไงนบ มาตราแปดเรื่องการพนันเนี่ยคราวก่อนก็หน้าแหกไปทีนึงแล้วนะ